สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคว้านมะยงชิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็นวิธีการคว้านแบบง่ายๆสำหรับทำทานเองที่บ้านนะคะ อาจจะไม่ออกมาสวยงามเหมือนร้านอาหาร แต่ว่ามันก็พอทานได้นะ เพราะว่าเราก็ ชอบทานแล้วก็พยายามลองฝึกทำจากคนที่คว้านไม่เป็นก็หลังจากที่ฝึกมาก็รู้สึกว่ามันง่ายนะคะ วิธีนี้เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ดูค่ะ นี่นะคะมะยงชิดถ้าลูกยาวเรียวอย่างนี้นะคะ เม็ดเขาจะเป็นเม็ดที่ค่อนข้างแบน เหมือนคล้ายๆเม็ดลีบนะคะ แต่ถ้าลูกกลมอย่างนี้คือเม็ดเขาจะมีความกลมนะคะ เราอยู่ใต้มะยงชิดค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะคะ แล้วก็ ลูกก็อาจจะไม่ได้สดหรือว่าสวยเหมือนทางเหนือนะคะ แต่ว่าก็พอทานได้นะ ไซส์เนี้ยค่ะ ที่ใต้นะคะ ขายกิโลกรัมละ100บาทค่ะ คิดว่าที่เหนือคงจะแบบ30บาทนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างแรกก็ปอกเปลือกก่อนนะคะ ใครจะใช้อะไรปอกเปลือกก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ใช้มีดแกะสลักเนาะ ปอกเปลือกนะคะ ก็ปอกปกติค่ะ คือให้ติดเนื้อขึ้นมาน้อยที่สุดนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้ว ส่วนหัวนะคะ ใช้มีดแกะสลักนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ จิ้มแล้วเราก็จะรู้จังหวะนะคะ ว่าเม็ดอยู่ตรงไหนเราก็จะเลาะไปค่ะ จิ้มอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ข้างนี้ส่วนท้ายตรงนี้นะคะ ใช้มีด หั่นเป็นรูปกากบาทค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายมีดนะคะ แซะแซะส่วนท้ายให้เขาเนื้อเขาหลุดออกจากเมล็ดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กลับมาส่วนหัวนะคะ ใช้มีดค่ะ ดันนะคะ ดันเมล็ด ดันขึ้นมาให้เม็ดออกทางท้ายนะคะ ก็จะได้มะยงชิดควานเม็ดอย่างนี้นะคะ แช่ตู้เย็นกินอร่อยชื่นใจค่ะ ส่วนเม็ดนะคะ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกลูกนึงนะคะ จะเอาแบบ เม็ดเรียวๆอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แตงจะปาดส่วนหัวออกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนหัวเขาจะมีความเปรี้ยวค่ะ นี่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้มีดแกะสลัก เสียงลูกชายร้องแล้วค่ะ คือไม่เห็นแม่แอบมาถ่ายคลิปอยู่ในครัว แล้วก็ปาด โอ้ร้องใหญ่เลย เขาไม่เห็นแม่นะคะ เพราะว่าแม่อยู่ในครัว แป๊บนึงครับ นี่ค่ะ ดันเมล็ดออกอย่างนี้นะคะ ได้มะยงชิดอย่างนี้ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มะยงชิดที่คว้านเอาเมล็ดออกแล้วนะคะ หากเพื่อนต้องการที่จะนำไปทำเป็นมะยงชิดลอยแก้วนะคะ ก็ตั้งน้ำตาลใส่น้ำนะคะ ทำน้ำเชื่อม ไม่ต้องหวานมากก็ได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทำน้ำเชื่อมจนน้ำตาลละลายดีเสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งไว้ให้เขาเย็นตัวนะคะ แล้วก็นำมะยงชิดที่ควานเมล็ดนะคะ ลงไปแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ สักประมาณครึ่งวัน แล้วก็ถึงจะนำใส่ตู้เย็นนะคะ ก็จะได้มะยงชิดลอยแก้วแบบหวานๆนะคะ แนะนำนะคะว่าถ้าน้ำเชื่อมร้อน อย่าเพิ่งใส่ตัวเนื้อมะยงชิดลงไป เพราะว่ามะยงชิดเขาจะเนื้อลักษณะเหมือนมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปื่อยนะคะ นี่คือยางนะคะ ติดสีเหลืองๆที่มือนะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ